สวัสดีค่ะบ้านนาฟ้าใส มาอีกแล้วจ้า พี่น้องยามมื้อแลงบ้านเฮาจ้าดูธรรมชาติเด้อพี่น้อง พาเบิ่งธรรมชาติ มื้อเช้านี่ฝนตกแฮงๆพี่น้อง จ้ามาเบิ่งยามมื้อแลงจ้า เพิ่นก็มีไฟติดให้นำถนนหนทาง จ้าพี่น้องเบิ่งเด้อจ้า พาชมบรรยากาศยามมื้อแลงจ้าหลังจากฝนตกแล้วเบิ่งเหลือบขี้ฟ้าพี่น้องจ้าเบิ่งก้อนเมฆ ดำปื๊ดเลยจ้าทุกคน ชมอากาศยามมื้อแลง ชาวบ้านก็มาแต่ไร่แต่นาแซวแซวจ้าเข้าบ้าน ใส่บูทบ่ล่ะ ใส่บูทเนี่ยมันเปียกเด้ฝนตก ฮะ อีบูทอยู่หั่นเด้อยู่สั่น จ้ากำลังสิไปเอาแกบพี่น้อง แกบไปใส่คอกงัวมื้อนี้ฝนตกแฮงคอกงัวก็จื้น เลยสิเอาแกบไปใส่คอกงัว แกบก็สิกลายเป็นปุ๋ยคอกอย่างดีเลยเด้พี่น้อง อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงทำมาหากิน ชีวิตบ้านๆจ้ะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงเด้อค่ะพี่น้องบรรยากาศมื้อแลงเย็นเย็นจ้ะ อยู่แบบชีวิตบ้านๆ ยามมื้อเช้าฝนตกกลางเว็นก็ครึ้มนะพี่น้องกลางวันก็ครึ้มจ้ะ พอค่ำมา ก็มืด มื้อนี้ก็มีไฟแสง แล้วเก็บ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆพี่น้อง ชีวิตชนบทแต่ยามมื้อแลงเนาะจ้าชนบทยามมื้อแลงจ้าทางนี้จะเป็นตะเวนออกเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นตะวันออก พี่น้องเบิ่งขี้ฟ้า มาลุ้นว่าสิตกอีกบ่น้อมื้อแลง จ้าคิดว่าจะตกอีกไหมน้อมื้อแลงนี่น้อจะมาลุ้นขี้ฟ้า ลุ้นฝนกันพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง บรรยากาศดีดีจ้ะทุกคน บรรยากาศ จ้ะด้านนี้เป็นด้านตะเวนตกจ้ะทุกคน แต่ด้านตะวันตกจะอยู่ด้านนี้ แต่เมื่อกี้เป็นด้านตะวันออก แต่บรรยากาศยามมันออกเขาลมวอยๆ ลมวอยๆชาวบ้านก็เที่ยวทางเนาะจ้ะมาตาไฮ่ตานากันจ้ะทุกคน ชาวบ้านก็มาจากไร่จากนา เอางัวไปไฮ่ไปนาได้พี่น้องงัวบ่ได้เลี้ยงในบ้านเนาะจ้า เข้ามาแต่คนบางคนเพิ่นก็บ่เข้ามาเลยเด้พี่น้อง ฟังเสียงฟ้าฮ้องมาอีกแล้วมาลุ้นกันจ้าว่าฝนสิตกมื้อแลงบ่ ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามารับชมนำจ้าบรรยากาศยามมื้อแลงจ้าหลังฝนตกมื้อเช้านี้ เพิ่งก่อนที่ฟ้ามืดอื้อคือมาเลย ขอบคุณเด้อค่ะที่มารับชมนำ ขอบพระคุณหลายๆเด้อ จะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ หมาไอ้แพนด้าหน่อย เอาขึ้นยางสลับแพนด้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่